บอกแล้วว่าอย่าเอามา มันร้อนนะเวลาเราเดินใช่
มันร้อนนั่นแหละคิดว่า ไปตรงไหน
ไม่สวย ไม่สวยอืม
ไม่สวย โอเค
เหมือนไปยืนอยู่มุมๆยังไงนะอย่าเอาก็เอาต้องเอาอย่างเงี้ยแต่ไม่เราได้หมดแล้ว
ไปอยู่มุม ต้องต้อง มันร้อน โอเคได้แล้ว
มา
นะคะใช้ขับไปกันแล้วบอก
เขาจะไม่โทรหาพวกเราหน่อยเหรอ ต่อจากนี้เราไปไหนต่อ
ไม่รู้เลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยเขาน่าจะบอกเราเนาะว่าต่อจากนี้เขาจะไปไหนเนาะ โอ้ย ตัวเล็กเก่งจังเลย
ออกไม่แต่เราออก
นี่เห็นไหมสายสายเริ่ม
ตัวตัวเล็กจะสังเกตเลยนะเด็ก
สาย สายเริ่มมีคนมีคนเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เด็กเด็กเด็กเขาจะไม่หอบนะ
อืม
ตัวสังเกตนะเขาแบบเขาจะเดินแบบ
ใช่
แต่เราอะนิดนึงเด็กๆเขาจะดูอะเขาจะ happy
ขยายปอดไง เด็กเขาได้มีโอกาสขยายปอดเขา นี่นี่นี่ตรงนี้อะ
ไหน?